ผักหรือไม่มีผัก
วันนี้พี่จีจะผัดผักบุ้งเหรอ
อืม
กับข้าวง่ายๆสไตล์พี่จีมาอีกแล้ว และคุณยายทองเจือกำลังรอกินข้าวอยู่ ส่วนไอพีชไก่แป้งได้ไปแล้วผัดไก่ของมัน มึงเชื่อไหมว่ากูถ่ายอะไรมึงไม่ทันสักอย่างนึงอะ แต่ตั้งตอนที่กูนับห้ามึงห้ากูใส่แล้วอะมึงใส่แล้วอะ สี่สามสองมึงไม่รอเลยอะ แล้วกูก็กดปิดพอดีตอนที่มึงคว้าเอาผักบุ้งมาใส่อะ ดังนั้นถ้าถ่ายอะไรไม่ทันอย่าด่าฉันนะให้ด่าจี เพราะจีมันไม่ให้เวลากับตากล้องที่กิติมศักดิ์อย่างฉันเลยรู้ไงว่าชานฉันเนี่ยบิทนี่สเปียเรียกไปถ่ายนะ
กระเทียม กระเทียมมันจะไหม้แล้ว
บิทนี่สเปียเรียกฉันไปถ่ายบิทนี่สเปียยังรอฉันนะเออเธอเป็นใครเธอถึงไม่รอฉัน เธอถับไปเลยเธอผัดตามใจเธอไปเลยจี คนอย่างเธออะไม่รู้หรอกค่าตัวฉันสิบห้าล้าน
อุ้ย ใส่น้ำผิดปะวะลืม ผิดปะวะ
<laughs> ผิด
เขาใส่น้ำไม่ผัดผักบุ้งนะ กูลืมแล้วเนี่ยกูลืม
<laughs> บ้านกูนี่กวนตีนทุกคน <laughs> ตระกูลนี้นะแม่น่ารักคนเดียวพูดเลย
ไอ้บ้าก็ไม่นานแต่ว่าบ้าจะเที่ยงสายเที่ยงเฮ้ยมันว่ายิ้มแตกแล้วไอ้บ้าอยู่เนี่ย ไปใจอย่าไปเถอะ บ้านะกูเนี่ย ยิงเวลาตุยตุยเลยนะ
อืม ช่วงนี้กูฮอตมากเลยอ่ะมีคนทักมาหากูเยอะมากเลยในฟีเจอร์หาคู่อ่ะ
นะ
ผู้ชายทักกูเต็มเลยอ่ะกูเล่าให้ลุงฟังด้วย
ไม่
เขาถามกูมีแฟนยังกูบอกอ๋อมีผัวแล้วค่ะ พัดผักบุ้งนิ่มๆนวลนวลหน้าผักนิ่มๆพัดกรอบๆไม่เอาไม่ชอบกิน บ้านกูพัดชั่วโมงนึงแหละ <laughs> ไม่ต้องมาถักหน้าพักนานพัดเร็วพัดกระยะเหล่บ้านฉันกินกันพันนีจ้า
ได้แล้ว
อืมพัดไวไปนะเนี่ยไอ้ตาชั่วโมง
นวลแล้วนวลแล้ว นวลแล้ว
<laughs> พัดง่ายๆสไตล์จีระนัน แม้มันน่ากินจริงๆไม่มีโปรตีนให้กูเลย
มีแต่ตีนเอา
เรียกกูกินปลาป้องซะแล้ว ตีนเหรอกินเบื่อแล้วตอนเด็กๆอ่ะทั้งมือทั้งตีนเลี้ยงน้องด้วยมือด้วยตีนตอนเด็กๆอ่ะ
กูไม่เคยตีกูแค่หยิบยิงหัวเฉย
มึงหยุมหัวกูตลอดจี
ยุมหัวกับกาวหน้า
หยุมหัวก้าวหน้าหยิกหน้ากูตลอดนี่ที่กูอ้วนทุกวันนี้เพราะมึงหยุมหัวกูนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ก็มึงหยุมหัวกูจังหวะที่มึงดึงหยุมอะกระเพาะกูมันขยายมึงไม่รู้หรอ
ยุมหัวแล้วอ้วน
ที่กูอ้วนทุกวันเนี้ยมึงเลย จริงๆแล้วกูต้องผอมเหมือนบริตนี่สเปียร์
ก็ทานเล็กก็มี เอาแม่กระทะมันเลอะอยู่แล้วเมื่อกี้ทอดหมูทอดแคปเราก็ไม่ต้องล้างหลายๆรอบมันเปลืองน้ำยาล้างจานแม่ไม่รู้เหรอ
มึงมูมีแม่อีกแล้วนะ
แม่ไม่รู้จักตีเหรอตีทำนี้เลย
ไม่ไหวแล้วนะ
ผัดถูกใจ
ผัดนิ่มใช่ไหม
ใช่
ผัดนิ่มถูกใจยายเจืออ่ะเมนูที่สองมาผัดมะเขือ อุ้ยจีกระเด็นโดนขากูอะ
จริงเหรอ
เจ๊ต้องหัวเข่ากู มึงรุนแรงมากอะมึงเป็นแม่ครัว
นี่กูกูทอดได้นั่น
มึงเป็นแม่ครัวที่ซาดิสมากอะ อืมมันต้องแบบนี้
ใส่เทียมนะใส่เทียม เอาใส่เทียม ใส่เทียมหมาหมาเขาชอบกิน
อุ้ยหอมหมูสับ
ใส่พริกนิดนึง
ทำลาบหมูให้กูอีกดิ
ไม่มีแล้วในหมูหรือแค่แค่นั้นแหละ
<laughs> ไหนมึงบอกว่ามึงซื้อไว้เยอะไง
นี่ซื้อเยอะ
เออวานที่ผัดกะเพรา
เต้าเจี้ยว
คือไปผัดกะเพรากินเองมั้ย
ที่บ้านเหลือเต้าเจี้ยว
เมื่อวานกูฟ้ามาไปกับมันใช่ไหม มันคอตังกู
อืมถึง
มันว่าคาเหลียงมาซึ่งกูบอกว่าไอพีมาตังมึงไปไหนหมดอ่ะฉันต้องไปซื้อข้าวกินบอกเอ้าแล้วทำไมมึงไม่ห่อข้าวไปอ่ะฉันตื่นไม่ทันฉันตื่นสาย
ใจ ลูกเครือ
กูก็เลยว่าเรื่องของมึง
ว่ากูให้ไปร้อยนึงมันช่วงนี้มันทำต้องทำกิจกรรมไง เรื่องวันนี้ก็ไปทำซุมเขาออกขับรถไปเองไง
วันนี้
อืมทำซุมมันต้องขับรถไปซื้อนู้นซื้อนี้ทีละนั้นมันก็เลยต้องเอารถไป
วะเขาถาอะไรพิมพ์ขับรถไปเองเนี่ย
พัดพอเริ่มได้ที เติมน้ำนะเติมน้ำ ใส่น้ำหมาหมาโบได้นวล
นี่ นี่มึงโมโหใครเนี่ย
นวลนวล ลูกเครือจะได้นวลนวล
เคี้ยวไหวหนึ่งปี เคี้ยวลุกเครื่องไหวหนึ่งปีขอให้กิน แหมพอกูซ้ำนั่นมึงขึ้นเลยมึงต้องเบรกไว้ให้กูตั้งนิดนึง
เอาไหมแม่อ่ะเอาไหม
ไม่ต้องแล้ว วันนี้กูไม่ทำแล้วซูดอะนี่กูก็ให้คนดูวันนี้แหละ
ไม่สู้ไม่มีไรนี่มีทอดพัดเนี่ยร้อยร้อยนั่งไปดิ
ทันก็ทัน ตื่นที่แน่
เพชรแผ่นดา
อืมร่อยจริง
ร้อยไม่จริงทำไมตรงกลมโดยอยู่รถ
<laughs> ทำกับข้าวไม่อร่อยอย่าเพิ่งตกใจไปใส่ชูรสสักหนึ่งช้อน
นี่ยังไม่นิ่มดิเนี่ยแม่กินไม่ออกรอแป๊บหนึ่ง
ได้หนาไหมป้อ ต้าว่ามันแห้งๆ
ได้อีกนิดหนึ่ง อย่าเจอกินไม่ออก
ปิดไฟป้อ
ไม่ปิดแล้วจะได้แล้ว นี่สิมรสที่
เอาทำไมไม่มีช้อนกลางอะ
ไม่มีแล้วกินเอง ทำกินเองงั้น
กินกับแควที่ไหนมานี่
กาแฟที่นี่แหละ ไม่ได้กินกาแฟรวยรู้หรอกกินกาแฟที่แพนโยนโยนมาเขาโคน่ามะโคน่า วันนี้กินมะโคน่า ก้าว่าไม่ค่อยว่านดื่มตาลที่เท่มาเดี๋ยวซอสไอ้นั้นซอสแบบไม่ว่าน
ไม่กลัวอ้วนเหรอใส่น้ำตาล
พูดไม่กลัวแล้ว
ทั้งน้ำตาลทั้งน้ำมันทั้งไขมันเลย
อ้าว อ้าว โยนเข้าไป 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 เสร็จแล้วปิดไฟเลย
แห้งไหมป้า
ไม่แห้งเนี่ยร่อย พัดลูกเครือ
ฉันไม่กินนะ
กินหมูนี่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 กินหมูนี่แพนกินได้นี่
อืมหอม หอม
อย่างร่อยเนี่ยกินข้าวต้มก็ร่อยเนี่ยแม่แม่ก่อน เนี่ยแม่
แม่คอยนานแล้ว
อืมเห็นเป้านี้
แม่ว่าลูกกูเป็นไรหมดแล้ว
ไม่ต้องไปโรยพริกแดงพริกเดิงเนาะเสียเวลาเคี่ยวออกเปล่าแหละ ถ้าทำค่ายก็โรยพริกแดง
เออเดี๋ยวไปเปิดร้านละ
อืม ผัดลูกเครือ
มันร่อยๆไปให้แม่กินก่อน
ผัดลูกเครือยาว
ลูกกระสันได้ป่ะ
ๆลูกเครือสันก็พัดได้ ลูกสีม่วงก็พัดได้
ลูกกระแดงมีป่ะ
ไม่มี
โอเค
นี่ เดี๋ยวไปตีไม่เห็น
<laughs> อยากไงมาลม <laughs> หัวผัด
เอาแม่ ข้าวผัก
ยายเจือและกับข้าวของลูกสาวเขา
บุ้งผักบุ้งมันต้องพูดถึงกินทุกวัน
ตอนนะ
ผักบุ้งแบบนี้กินดิบเหมือนกัน
ตอนเด็กๆอะ
อร่อยเนี่ย ลองกินดูก่อน อืมผัดลูกเครืออร่อย
ไอ้กาทำพริกแพ้
เลิกเลย
มึงจะกินได้สอนเดียว
อืม
แต่มัน
กูแพ้เกิน
ให้ลูกเครืออร่อยนะปอกกระสอบนะ
พอกูจะพูด
เอาไปให้พอละ อืมไอ้พรบอกมันจะไปหาย
แต่ว่า
ก็ลองชิมทำ
แบบว่าทำเป็นประจำ
ไอ้พรมันบอกมันจะไปหายมันจะเอาพัดลูกเครือไปให้พอ ร้อยไหมแม่
นี่
โอ้ป้ามาแล้ว
กินผัดลูกเขือกับน้ำพริกปลาอินทรีเค็ม
เออ
ขอส้มเมียหน่อยแกเอาส้มมาตักเองนะ
โอ้ยเมื่อยมือ กูไม่เอาขากล้องมากูเมื่อยมือ
เดี๋ยวแม่เอาแล้วก็มาคลุก
ขอส้นยาวด้วยส้นยาวฮะ
แม่เอาแล้วก็มาคลุกกับข้าว
เออเอาหน้าไม่มีซ้อนมีซ้อน อย่างนี้ก็ได้
พัดลูกเครือรอจริงไม่ได้เอาตะมูมากิน
อืม อืม ร่มเผ็ดอันนี้รอบเลย คือแบบเค็ม
คือปลาเค็มนะ
อืมกับปลาลูกเกลือ
อืมเดี๋ยวแม่กินก็ไปอย่างอร่อยเลย
อืมเขากันเลย
อืม
อืม ไอ้รอดอ่ะ
กินง่ายด้วย
อืมหอมปลาเค็ม อืมมา โอ้ไปเอา
แต่มันเผื่อป้อนกินมั่ง
เนื้อบางปลา ปลาเนี่ยนะ
ปลาหนังแน่
เนี่ย
นี่เชือกมาถึง
ปลาหนังกับแม่ได้ไหม
จับฉายพันปี
ปลาหนังกับแม่เพราะว่าไม่มีที่
มานั่งแถวนี้
มาหยิบมา หยิบมา หมดแล้วกระชายเหลือนั่นสุดท้ายแล้ว
ต้มอีกสักรอบดิ ต้มอีกสักรอบไหมจี
ถ้าเบื่อแล้ววะ
เย้มีคนออตัวหลอกฟรีเลย
อ้าวยายเจือไหนเราบอกว่าเรากินผักแล้วมันโอเคอะ
ทุกวันแล้ววะ
เราก็บอกว่าเรากินผักแล้วเราขับถ่ายดีอะ
ไม่ผัดต้องทำอย่างอื่น ลองทำอย่างอื่นบ้าง
อยากกินอะไรอะบอกเลยจีมันนึกไม่ออกอะ บอกที่อยากกินอะไร
ไม่รู้
กินอะไรมั้ย
ไม่รู้
<laughs> ทามก็ไม่รู้ไม่รู้ บ้านนี้นะทามใครก็ไม่รู้กับข้าวอะ ทามป้าก็ไม่รู้
น้ำพริกอืมดูปลา มันแบบมันแบบนี้
พรทำไมมึงเกเรเนี่ย
อร่อย
เดี๋ยวไปย่ำหน้า
ของโปรดมาเด็ก
ผัดผักบุ้งเหรอ
ๆไม่ไม่ผัดต้มมั่งกินดิบมั่ง
กินผักบุ้งดิบๆเหรอเขาว่าผักบุ้งมีไข่พยาธิจริงไหม
อืม ไข่พยาธิพยาธิอยู่กินมา
ไม่เหรอ
ไข่
แต่สมัยก่อนอะ
ไข่จริง
เขาจริง
เออ
อืม
เออ
อันนี้มันอยู่บนบกเว้ยไม่ได้อยู่ในน้ำ ของเราอะ
ถ้าไม่เป็นไรแม่แม่กินมาตลอดชีวิตเลย
ในน้ำไม่เคยกิน
แม่กินมาตลอดชีวิตเลย แม่ไม่เป็นไรเลย
ในน้ำน่ะไม่เคยกินแล้ว
แม่ก็แข็งแรงดี
แต่มันบก คนจะกินแล้วก็ล้างจะไม่ล้าง
ตรงหันเหรอล่ะ
หลังบ้านตรงที่
มันยุ่มยุ่ในร้อนอ่ะ
ตรงที่ไอ้จิมอะสวย
อืม
ผักบุ้งอะ ตรงที่มึงอะ
ไม่เห็นมีเลย
มีดิ
ที่ก่อนเอาไปโยนไว้
มันอยู่ข้อต่อของบ้านนุ่มกับบ้านมึงอะ
งามไปแหละ นี่ไปเก็บกินประจำ
มันจะอยู่แถวนั้นนะผักบุ้งอะ
อืม
แล้วกูมีค่ากล้องประมาณร้อยอันนะแต่กูต้องมานั่งทื่อเองกูเหมยไปเลยเนี่ย
เอา
งั้นเอาเอาคากองนั้นเนี่ย
พอแล้วซื้อมา
ไม่ได้เนี่ยใน YouTube ไม่มีคลิปดู ใน YouTube ไม่ลงมาสองวันแหละ
เอาอันนั้นนะ
อันนี้ไหลสดนะแม่ คนละอันกันนะ
อืม อ๋อ
กับข้าวก็เดิมๆบ้านๆแล้ว
อร่อยมากจ้ะ
เจี๊ยบไม่ทำนมว่านเลยเดี๋ยวนี้
กินข้าวกันนะจ๊ะ
กล้วยบดชีก็ไม่ทำก็ได้ก็ไม่ทำ
ไม่กินเนี่ยไม่รักเหรอ
ไม่คุยกับแม่งแล้วทำไมหยาบคายอย่างนี้ลุงนภาอยู่ๆก็ไม่คุยกับแม่งแล้ว <laughs> คนทำวิดีโออยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะโอ้โหดูไลฟ์กันมากี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ยฮะ <laughs> กูละเหนื่อยบางทีกูก็เหนื่อยกับลูกเพจกูเหมือนกันนะเนี่ย
น่าเชื่อนะเรากินผักผักกันแต่อร่อยขนาดนี้นะ
อืม
อร่อยจริง
นี่แม่ใคร
แม่ขายน้ำพริกสิแม่
อ่ะมันอร่อยจริงๆจะพูดเล่น
แม่ขายน้ำพริกสิแม่
นี่ผัดนี่กินกับน้ำพริกโคตรอร่อยอ่ะ
ก็ใช่น้ำพริกไง เนื้อน้ำพริกเออ เค็มเนี่ย ทีนี้ลองใส่แล้วพริกเค็มหอมเอาแล้วก็ผักบุ้ง
จริง
น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกอะไรนะ
พริกปลาเค็มจ้ะ
<laughs>
สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ ที่เพจแพนด้าจ้ะ เนี่ยเอากันเดี๋ยวคุณตักอีกนะ
โอ้ยพอ ร้อน ก็ควรระวังการขึ้นผัดถูกต้องเงยยาว ร้อน ถูกใจยายนวลนวลนิ่มๆ
จานของฉัน จานของฉันก็มีผัด อันนี้เขาเรียกผัดอะไรนะผัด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 มะเขือผัดผักบุ้งหมูและน้ำพริกซึ่งน้ำพริกเผ็ดมากตอนนี้กำลังพักปากอยู่ ก็เลยไม่ได้กินผัดน้ำพริก ไม่ได้กินน้ำพริก เจี๊ยบน้ำพริกมึงน่ากูเซฟเซฟไปถึงท้องเลย
เพราะมันว่างไง
ดีนะไม่แท้ไปจนเป็ด
วางกันแล้วลูกเพิ่งกินมานะมาเดียวอะลูกกินไก่มาแล้วทีนึง
มันกินเพชรไม่ได้เลยแม่
อ๋อ
มันไม่เหมือนหลู หลูมีไส้แซ่บ โทษ
คุณป้ากำลังกินอย่างอร่อยอร่อย
กินเผ็ดไม่แสบตูดเราอย่างเดียวกูว่า เราเออไม่แสบแต่ตูด
เรื่องนี้กูไม่ค่อยได้ท่ายพิมพ์ตอนกินเหมือนกันนะเนี่ย
เอาวางตรงเย็น ชาร์จแบตอยู่ มันมากินไม่ทัน พอพัดกะเพรา กิน ผัดเอง
ตัก ตักให้แม่ชิมอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเนาะ
อืมฝีมือมันดี
อร่อยแต่มันบอกว่า มันลืมไป กะน้ำมันไม่ถูก
มันไม่เยอะ
น้ำ น้ำมันจะเยอะหน่อยนะยายบอกเออนั่นอร่อย
กระแร พัดกระแร
ผัดกะเพรา
อ๋อ
อืม พักแล้ว
ลูกตะพู ลูกตะพูกินกินอันนั้นเสร็จแล้วต้องกินแกงจืดตามหลัง
เหลือเหลือ
ป้าหายปวดฟันยัง
ไม่ได้ปวดมันโยก
เจี๊ยบไม่ยอมรับด้วย
อืม ยังบอกนี่ว่าถ้าโดนแล้วเจ็บ
ขอให้มันได้เจ็บไปนี่
แม่บอกให้แกไปทอดนี่แม่
ฉันนั่ง ถอนหกสี่นอกนั้นรุดเอง
แม่ลองพูดให้ป้าไปทอดนี่ให้ได้ดิ
ไม่ได้เจ็บ
ไม่ยอมไปเลยไปห้ายังไม่ไปเลย
เขาก็ฉีดยาทะช้าแล้วมันจะอึ้งแล้วก็
อึ้งไปว่าอะไร
ถอน
มันจะงง
มันจะงง พอถอนก็ไม่จะรู้ว่าแบบไหนเห็นรุดคุยออกมามันไม่รู้สึกใช่ไหมมันรู้สึก พอหมดยาชานะมันจะนุบเนียบนุบเนียบนุบเนียบ
ไม่พูด
บูดบูด
อุ้ย นะ ไม่เหรอ มันเป็นนรกมา
ไหนดูดิไหนดูหน้าตาน้ำพริกนรกดิ
เอาหมดละ
รสชาติน้ำพริกนรกเป็นยังไงกูไม่ค่อยได้กินน้ำพริกนรกเลยนะที
โอ้ย
มึงต้องอธิบายเอ่อรสชาติน้ำพริกนรกนะ รสชาติเป็นยังไงนะ
เผ็ดเค็ม เปรี้ยวกับหวานตามหวานปลาย
เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานมีหวานเหรอ
หวานนิด
ถ้ามึงพูดอย่างนั้นคนกินเขาจะรู้สึกว่าหวานนะถ้ามึงพูดคำว่าหวานออกมา
ๆมีรสนิดนึง รสกลมกลม
แต่แพนกินแพนว่าไม่มีนะรสหวานอะ
มันอยู่ห่างสุด
อืม
มันอยู่ปลายๆใช่ไหมป้าแต่มันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีนิดนึง
ใช่ ใช่ มันมีนิดนึง
อ๋
เพราะเราใส่น้ำตาลนะเราไม่ได้ไม่ใส่
อ
ถ้าไม่หวานนมไม่ปลาป่น
อ๋อ
งั้นไม่ไหวเลย ไม่ได้ใส่เลย
น้ำพริกปลาป่นน้ำพริกปลาป่นใส่น้ำตาลไหม
ไม่ใส่
แล้วน้ำพริกปลาป่นกับน้ำพริกอ่านรกต่างกันตรงไหน
อุ้ย เอาพริกปลาป่นอันนี้นรก
อ่า
พริกปลาป่นมันจะร่วนๆหอมหอมปลาแบบชัดเจนอะออกปลาออกพริกแค่นั้นแหละ
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
เค็มเค็มเผ็ด
อ่า
มีแค่นั้นแหละ
แต่ว่านรกมันจะมีรสอื่นแทรกเข้ามาแล้วก็มีมันมีเครื่องน้ำพริกเยอะขึ้นมาแทรกอีก
มันเออมีรสอื่นมันมี ใช่มีเครื่องน้ำพริก มีหอมมีกระเทียม
อ่า
หอมเปียก
แม่ยังไม่อิ่มเหรอ
อร่อยผัดมะเขือดิ
ถูกใจกับผัดมะเขือ
อร่อย อร่อยจริง
พูดไม่ออก
ทำไมเคี้ยวไม่ออก
พูดไม่ออกเคี้ยวอยู่
นึกว่านึกว่าเคี้ยวมันไอ้มะเขือไม่ออก
เคี้ยวออก
เกี๊ยวหมู
อืม
หมู
เคี้ยวหมู
กูยุติของห้อยกูกินเข้าไปไม่ได้เลยกูจุกเนี่ยวันเนี้ย กูกินแตงเข้าไปลูกนึงแล้วกูจุกเลย
ร่างกินแตง
กูจอดติ้งนิ่งเลยเนี่ยกินอะไรต่อไม่ได้เลย
อยากกิน อยากกินผักมึงอ่ะมึงต้องกินผักเม็ด ที่เมื่อก่อนนะกินผักไม่ได้นะเสืออยากผักเม็ดทีเดียวนี้อยากผัก เออเมื่อก่อนอยากผักได้ไม่ผักไม่อยาก
เออ
กินผักเม็ด
เออ
แต่เดี๋ยวนี้กินผักไม่ได้จะกินผัก คอนทราสต์มากเลย คอนทราสต์แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าแปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่เข้ากันความความแตกต่างความไม่เข้ากัน
กูก็กินผักนะสมัยก่อนนะจีแล้วนี่กูไม่ได้กินทุกวันแล้วกูก็อยากกินบ้างในบางวันน่ะกินผัก
อืมหักว่า อืม ไม่มีใครช่วยเลยป้า
นี่ดู ดูหันมาทางนี้บังคับกินผักด้วย อืมได้ได้
ไม่มีใครแล้วเหลือแต่ป้าแล้ว อืมอร่อย อันนี้โคตรอร่อยเลยกูกินเกือบหมดเลย
อร่อยจริงแหละ
อืมอร่อยมันหอมนะกินกับผัวพักพักพักต้มเนี่ย
เอาคนเหนียวปั่นจิ้มก็อร่อยนะมันหอมปลาเค็ม
นี่ ใครลดความอ้วนนะตื่นไปเท่าไหร่ต้มพักกิน มันพักสด
หอมปลาเค็ม
มันของหวานอ่ะ
นั่นเราของหวาน
อร่อยนะป้าหอย เก็บมาอยู่ข้างบนนะ
Panda ทำกินเอง